โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มเลเวลในเกม FIFA Mobile หรือว่า FC Mobile ให้ขึ้นไวๆนะครับ ซึ่งในการเพิ่มเลเวลตรงนี้นะครับ จะมีวิธีการเพิ่มให้รวดเร็วได้อย่างไรก็มารับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการกดไปที่ เมนูคำว่า Kick Off นะครับ อันนี้นั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดไปที่เมนูคำว่าระดับกลางนะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเล่นเกม skin ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าในการเล่นตรงนี้นะครับ มันจะได้ค่า XP อยู่นั่นเอง ประมาณ 100 นะครับผม ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 4 เกมนะครับ จะได้เกมละ 100 XP เลยทีเดียวนะครับ ในการเล่นเกมตรงนี้นะครับ จะช่วยเพิ่มเลเวลให้กับทีมของเราได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และนอกจากเกม skin ตรงนั้นแล้วนะครับ ที่เราทำการเก็บค่า XP เพื่อเพิ่มเลเวลนะครับ ในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการรับของรางวัลเพื่อปลดล็อกเมนูต่างๆ ภายในเกมด้วยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ อันแรกนั่นเอง นี่นะครับ มันจะเขียนว่าปลดล็อกโหมดดวลตัวต่อตัวนะครับ เมื่อเรามาทำการกดรับตรงนี้นะครับ มันจะทำการปลดล็อกการลง rank ให้เรานะครับผม และต่อมานะครับก็คือการแข่งขันเกมนะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับค่า XP อีก 100 XP นะครับ แล้วก็ปลดล็อก Star Pass รวมไปถึงปลดล็อกแคมเปญด้วยนะครับ อันต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะทำการปลดล็อกการแลกเปลี่ยนนะครับ หรือว่าตลาดการซื้อขายนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการปลดล็อกทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถมารับนักเตะฟรี ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมาสอนวิธีการเพิ่มเลเวลให้กับทีมให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะทำการปลดล็อกเมนูต่างๆ ภายในเกมนะครับ ถ้าหากใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าใครทำได้บ้างแล้วนั่นเอง ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมและเจอกันอีกทีในคลิปหน้า สำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม